เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของหมู่สงฆ์เป็นเรื่องใหญ่อย่างที่คำพระท่านบอกว่าสุขาสังคสะสามัคคีความสามัคคีเป็นเหตุให้เกิดสุข เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของหมู่สงฆ์เป็นเรื่องใหญ่อย่างที่คำพระท่านบอกว่าสุขาสังคสะสามัคคีความสามัคคีเป็นเหตุให้เกิดสุข อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาอยู่ร่วมกัน เวลามีจัดสัมมนาคำว่าสัมมนาเนี่ยเป็นคำพระนะ แปลว่ายินยอมพร้อมใจ สัมมะนี่แปลว่าความพร้อมแล้วก็มนะก็คือใจ สัมมนาก็คือการยินยอมพร้อมใจก็คือการแสดงออกถึงมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คำพระท่านจะใช้คำว่าอะไรสามัคคีรวมชาติ พุทธศาสตร์รวมใจ สิ่งเหล่านี้ก็คือพวกเรามารวมกันคือมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นความสุขเป็นการจรรโลงอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนา โดยเฉพาะวัดวาอารามที่คณะศรัทธาที่ไปไม่ทั่วถึง อย่างที่เราทราบกันดีก็คือเป็นความกันดารของแต่ละวัดวาอาราม แล้วก็พระสงฆ์ท่านก็ไม่สะดวก วัดวาอารามที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่พร้อมได้หลายอย่างโดยเฉพาะกำลังศรัทธาชาวบ้านที่ไม่ทั่วถึง การที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธัมมชโยท่านได้ทำขึ้นมาเป็นโครงการที่อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ที่อยู่ในอารามต่างๆอาตมาก็จะว่าไปแล้วก็คุ้นเคยกับวัดพระธรรมกายมานี่สี่สิบปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นสัมมเนรตั้งแต่ไปเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายตั้งแต่เป็นทุ่งนาการทำนุบำรุงพระศาสนาและก็อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุ สามเณรให้เป็นศาสนาทายาทเรามีความเคารพนับถือชื่นชม บารมีที่พระเดชพระคุณท่านได้ริเริ่ม ก็ได้การทำนุบำรุงจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธัมมชโยและคณะลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นท่านเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างศาสนาทายาทเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อมีศาสนาทายาทแล้วเรื่องการอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอยู่แล้วเพราะว่า วัดพระธรรมกายสร้างศาสนาทายาทโดยเฉพาะผู้ที่ศึกษาพระปริยัติธรรมปีนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศท่านสนับสนุนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับท่านมีความเคารพก็ถือว่าเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ซึ่งหาคนทำได้ยากโดยเฉพาะท่านได้จัดให้มีการถวายกฐิน สามหมื่น วัดทั่วทั่วประเทศ เป็นบุญอย่างบุญกฐินนี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ท่านเรียกว่าอากาลทานเป็นเป็นสิ่งที่หาได้ยาก หาได้ยากเพราะฉะนั้นก็พระสงฆ์ในในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าท่านทำนุบำรุงทุกวัดอ่ะสามหมื่นวัดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นทัศนคติของเราปฏิเสธไม่ได้แล้วก็คือว่าท่านได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์โดยเฉพาะการดูแลวัดวาอารามที่กันดารนั่นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบกันดี